มาจากคุณแม่ของคุณแตงโม มีความพยายามจะร้องขอนะคะจากศาลเพราะว่าต้อง
ศาลได้มีคำสั่งปล่อยตัวจำเลยสามคนในคดีของแตงโม นิดา เนื่องจากพยานหลักฐานที่อัยการนำเสนอไม่ชัดเจน อย่างไรก็ตามกระบวนการทางกฎหมายยังคงดำเนินต่อไป ข่าวล่าสุดระบุว่า DSI ได้รับพยานหลักฐานใหม่ และจะดำเนินการสอบสวนคดีนี้ต่อไป
กรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชาวไทยแตงโม นิดาได้รับความสนใจจากสาธารณชนข่าวนี้กลายเป็นกระแสไวรัลไปถึงต่างประเทศและยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในประเทศไทยเกี่ยวกับความชัดเจนของคดีเหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ขณะที่แตงโมขึ้นเรือสปีดโบ๊ทพร้อมกับคนอีก 5 คนในแม่น้ำเจ้าพระยาเวลา 22:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นมีรายงานว่าแตงโมพลัดตกจากสปีดโบ๊ทและถูกพบว่าเสียชีวิตหลังการค้นหานาน 38 ชั่วโมงในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 การเสียชีวิตครั้งนี้ในตอนแรกถูกสันนิษฐานว่าเป็นอุบัติเหตุจมน้ำขณะเธอปัสสาวะแต่การสอบสวนกลับพบความผิดปกติมากมายรวมถึงบาดแผลที่ไม่ปกติบนร่างกายและการล่าช้าในการแจ้งเหตุของผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมกติกที่เพิ่งเข้าแจ้งความในวันถัดไปหลังเกิดเหตุ การสอบสวนดำเนินต่อไป โดยมีเพื่อนบางคนของแตงโมที่อยู่บนสปีดโบ๊ทรวมถึงผู้จัดการและคนขับถูกสอบสวนและบางคนถูกตั้งข้อสงสัยเป็นผู้ต้องหา เนื่องจากถูกกล่าวหาว่ามีการโกหกและความประมาทเลินเล่อในเหตุการณ์ดังกล่าวการชันสูตรศพซ้ำพบร่องรอยบาดแผลที่น่าสงสัยซึ่งยิ่งตอกย้ำข้อสันนิษฐานว่าอาจมีการกระทำที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุจากการจมน้ำเท่านั้น คดีนี้ยิ่งสร้างความฮือฮาเมื่อบัญชีโซเชียลมีเดียของแตงโมกลับมาเคลื่อนไหวหลังการเสียชีวิตทำให้เกิดกระแสการคาดเดาเกี่ยวกับการฆาตกรรม ตำรวจไทยได้ประกาศรายชื่อผู้ต้องหาจำนวน 6 คนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้รวมถึงเพื่อนทั้ง 5 คนที่อยู่บนสปีดโบ๊ทในขณะเกิดเหตุผู้จัดการของแตงโมยังเคยยอมรับว่าได้ให้การเท็จในการสอบสวนแม้ว่าจะมีการประกอบพิธีฌาปนกิจในเดือนพฤษภาคม 2565 แล้วก็ตามแต่ความขัดแย้งและการสอบสวนเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโม นิดายังคงดำเนินต่อไปจนถึงข่าวล่าสุด มีผู้ต้องหาจำนวน 6 คนที่ถูกตั้งข้อหาในคดีการเสียชีวิตของแตงโม นิดาได้แก่ ธนภัทร เลิศทวีวิทย์ ปอเจ้าของเรือถูกดำเนินคดีหลายข้อหารวมถึงความประมาทที่เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาตให้การเท็จและความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรือ วิสาพัฒน์ มโนมัยรัตน์ แซนเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับแตงโมก่อนพลัดตกจากสปีดโบ๊ทถูกดำเนินคดีข้อหาความประมาทที่เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและให้การเท็จ อิจสรินทร์ จุฑาสุขสวัสดิ์ กระติกผู้จัดการของแตงโมถูกดำเนินคดีข้อหาปกปิดพยานหลักฐานและให้การเท็จ นิติกิรติสาคร จ๊อบถูกดำเนินคดีข้อหาปกปิดพยานหลักฐานและชี้นำให้ผู้อื่นให้การเท็จ ไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์ โรเบิร์ตถูกดำเนินคดีข้อหาความประมาทที่เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาต ชายคนหนึ่งซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ฝึกสอนรวมอยู่ในผู้ต้องหาด้วยเนื่องจากความผิดที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าว ผู้ต้องหาทั้ง 6 คนนี้รวมถึงเพื่อนของแตงโมที่อยู่บนสปีดโบ๊ทในขณะเกิดเหตุและพวกเขากำลังเผชิญกับข้อหาตั้งแต่ความประมาทที่เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไปจนถึงการให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและการปกปิดพยานหลักฐาน ข้อกล่าวหาหลักคือความประมาทหรือการกระทำโดยสะเพร่าที่เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายการให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่และการปกปิดพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของแตงโม นิดา จนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลรายละเอียดที่ระบุอย่างชัดเจนถึงมาตราและข้อหาทางอาญาที่อัยการได้ยื่นฟ้องต่อผู้ต้องหาทั้งหมดในคดีการเสียชีวิตของแตงโม นิดาจากแหล่งข้อมูลที่สามารถเข้าถึงได้สาธารณะข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับกระบวนการฟ้องร้องทางอาญาระบุว่าอัยการจะต้องจัดทำองค์ประกอบของข้อกล่าวหาพร้อมเหตุผลและพยานหลักฐานสำหรับผู้ต้องหาแต่ละคนแล้วจึงยื่นฟ้องร้องพร้อมกำหนดโทษทางอาญาที่สอดคล้องกับความหนักเบาของความผิด โดยทั่วไปแล้วในคดีลักษณะนี้ข้อฟ้องทางอาญามักครอบคลุมถึงมาตราที่เกี่ยวข้องกับความประมาทที่เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายการปกปิดพยานหลักฐานการให้การเท็จและความผิดอื่นๆเช่นการขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาตอย่างไรก็ตามข้อมูลรายละเอียดของข้อฟ้องเช่นประเภทโทษจำคุกค่าปรับหรือโทษทางอาญาอื่นๆสำหรับผู้ต้องหาแต่ละคนยังไม่ได้ถูกเผยแพร่อย่างชัดเจนในเอกสารหรือข่าวทางกฎหมายที่มีอยู่ พยานหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนข้อฟ้องในคดีการเสียชีวิตของแตงโม นิดาโดยทั่วไปประกอบด้วย คำให้การพยานรวมถึงคำให้การของผู้ที่อยู่บนสปีดโบ๊ทในขณะเกิดเหตุและพยานผู้เชี่ยวชาญเช่นแพทย์นิติเวชที่เปิดเผยถึงบาดแผลผิดปกติบนร่างของแตงโมและผลการชันสูตร พยานหลักฐานทางกายภาพจากที่เกิดเหตุเช่นสปีดโบ๊ทที่ใช้เสื้อผ้าของแตงโมและอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ หลักฐานจากภาพวิดีโอและเสียงบันทึกที่เกิดขึ้นบนเรือและบริเวณโดยรอบแสดงให้เห็นลำดับเหตุการณ์และพฤติกรรมของผู้ต้องหา เอกสารและคำให้การของผู้จัดการและเพื่อนที่เกี่ยวข้องรวมถึงคำรับสารภาพและคำให้การที่อาจชี้ให้เห็นถึงความพยายามในการปกปิดพยานหลักฐานหรือการให้การเท็จ พยานหลักฐานทางนิติเวชเพิ่มเติมที่สนับสนุนข้อกล่าวหาความประมาทหรือการกระทำที่นำไปสู่การเสียชีวิต พยานหลักฐานเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญที่อัยการใช้ในการสร้างข้อฟ้องที่ชอบด้วยกฎหมายและสามารถโน้มน้าวศาลได้ โดยเมื่อมีพยานหลักฐานที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างน้อย2อย่างเช่นคำให้การพยานและพยานหลักฐานทางกายภาพพนักงานสอบสวนและอัยการก็สามารถเสริมความหนักแน่นของข้อกล่าวหาต่อผู้ต้องหาได้ พยานหลักฐานไม่ได้หมายถึงเพียงวัตถุหรือสิ่งของเท่านั้นแต่ต้องได้รับการสนับสนุนด้วยคำให้การของผู้เชี่ยวชาญและพยานเพื่อให้มีน้ำหนักในการพิสูจน์ในกระบวนการทางกฎหมาย ผลสรุปสุดท้ายของคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชาวไทยแตงโม นิดาคือการเสียชีวิตเกิดจากความประมาทและอุบัติเหตุจมน้ำไม่ใช่การฆาตกรรมหลังจากมีการสอบสวนอย่างละเอียดที่รวมถึงการชันสูตรศพการสอบปากคำพยานและพยานหลักฐานอื่นๆเช่นวิดีโอและเอกสารพบว่าแตงโม นิดาเสียชีวิตจากการจมน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาหลังพลัดตกจากสปีดโบ๊ทที่เธอโดยสาร ไม่พบร่องรอยของสารเสพติดหรือสารอื่นๆในร่างกายที่บ่งชี้ถึงการฆาตกรรมผู้ที่อยู่บนเรือทั้ง 6 คนในขณะเกิดเหตุถูกตั้งข้อหาความประมาทที่เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ผลสรุปอย่างเป็นทางการนี้ได้ถูกส่งต่อไปยังอัยการเพื่อดำเนินกระบวนการทางกฎหมายต่อไป คดีนี้ยังได้กล่าวถึงข้อสงสัยในระยะแรกเช่นการมีปากเสียงกันแต่ไม่พบหลักฐานที่ชัดเจนสนับสนุนข้อกล่าวหาเรื่องการฆาตกรรมนอกจากนี้ยังมีการจัดเตรียมเงินชดเชยเป็นส่วนหนึ่งของการยุติคดีนี้ด้วย ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับคดีแตงโมนิดาเป็นการติดตามสถานการณ์และความคืบหน้าของคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาซึ่งเป็นคดีที่ยังไม่จบโดยมีความเคลื่อนไหวจากปานเทพที่ยังคงขุดคุยและส่งหลักฐานลับให้ DSI อยู่รวมถึงการรอฟังคำพิพากษาในส่วนของจำเลย4คนสุดท้ายที่ปฏิเสธข้อกล่าวหาและเลือกสู้คดีนอกจากนี้ยังมีการติดตามเรื่องการประกันตัวของผู้ต้องหาหลายคนในคดีนี้ด้วยโดยการดำเนินคดียังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องและสังคมยังคงให้ความสนใจอย่างมาก คำพิพากษาล่าสุดในคดีแตงโมนิดาเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ศาลจังหวัดนนทบุรียกฟ้อง 3 จำเลยได้แก่แซนวิสาพัฒน์กระติกอิจสรินและพีม เอ็ม ในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยสรุปว่าเหตุการณ์การเสียชีวิตของแตงโมเป็นอุบัติเหตุจากความประมาทโดยไม่มีพฤติกรรมหรือหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการฆาตกรรมหรือมีเจตนาร้ายส่วนจำเลยอีกคนคือจ๊อบนิทัศน์ถูกศาลสั่งจำคุก 6 เดือนปรับ 24,000 บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญา 1 ปีในความผิดฐานทำลายพยานหลักฐานและทิ้งสิ่งของลงแม่น้ำเจ้าพระยา เหตุผลหลักที่ศาลยกฟ้องจำเลย3รายในคดีแตงโมนิดาคือศาลเห็นว่าพยานหลักฐานที่โจทก์นำมาไม่ชัดเจนมีข้อพิรุธและไม่น่าเชื่อถือทำให้ไม่สามารถฟังได้ว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหานอกจากนี้ศาลพิจารณาว่าเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุจากความประมาทโดยไม่มีพฤติกรรมหรือเจตนาที่บ่งชี้ว่าจำเลยมีส่วนในการฆาตกรรมหรือเจตนาร้ายจึงให้ประโยชน์แห่งความสงสัยแก่จำเลยทำให้ศาลยกฟ้องจำเลยทั้ง3ราย ล่าสุดกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เปิดเผยข้อมูลสำนวนสืบสวนที่ 22,567 กรณีการเสียชีวิตของนางสาวภัทธิดาพัชรวีรพงษ์ นิดาพัชรวีรพงษ์หรือแตงโมที่เตรียมดำเนินการระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 ตุลาคม 2568 นี้ว่า โดย DSI จะดำเนินการสืบสวนคดีดังกล่าวทั้งหมด 4 ประเด็น โดยประเด็นที่ 1 จะดำเนินการตรวจพิกัดสถานที่จริงตามพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ โดยตรวจสอบจุดที่อยู่ของคนบนเรือ ประกอบกับพิกัดทางโทรศัพท์กับเสาสัญญาณโทรศัพท์พิกัดสัญญาณ GPS เรือ สถานที่เกิดเหตุจริงรูปภาพภาพถ่ายวิดีโอ และคำให้การที่เคยให้การกับศาลอาญาศาลจังหวัดนนทบุรี และที่ได้จากการสืบสวนว่าถูกต้องตรงกันหรือไม่ ซึ่งทาง DSI เปิดเผยว่าหลังจากดำเนินการครบทั้ง 4 ประเด็นในห้วงเวลาที่กำหนดเอาไว้เสร็จสิ้นแล้วทาง DSI จะสรุปผลการสืบสวนในวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ที่จะถึงนี้ต่อไป ขอให้ผลการสอบสวนเพิ่มเติมในครั้งนี้สามารถสร้างความรู้สึกถึงความยุติธรรมให้แก่ผู้ล่วงลับแตงโมนิดาและครอบครัวของเธอ